สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาหารถจักรที่จะทำขบวน107เอาคันไหนไปดีขอเดินสำรวจสักครู่นะครับ สงสัยเราจะได้รถจักรอันสตอม เจอแล้วครับ 4151 เติมน้ำระบายความร้อนเสร็จก็นำรถจักรออกจากโรงแล้วก็ต่อกับรถจักรที่จะทำขบวน 25 แล้วก็ปิดท้ายรถจักรที่จะทำขบวน 167 มาต่อท้าย ผมรู้สึกแปลกประหลาดเพราะว่ามีแต่รถจักร QC อยู่รอบข้าง แต่ไม่เป็นไร นั่นไงครับสหายรถจักรอันต้อมเช่นกัน พอถึงย่าน LD ก็แยกหัวรถจักรออกจากกัน แต่ละหัวก็ไปต่อขบวนของตัวเอง แล้วผมก็มาต่อที่รางเซอร์วิส7แต่ทว่าท่อในขบวนยังไม่ต่อ รอสักครู่ค่อยเดินตรวจห้ามล้อ มองอะไรเพลินๆไปก่อนนะครับ เมื่อเจอห้ามล้อที่ไม่ดี ผมก็สั่งเปลี่ยนใหม่ ตั้งระยะใหม่ แต่หน้าพี่เขาโมโหเหมือนไม่ได้กินข้าวมา ผมขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับ มาดูการเปลี่ยนแท่งห้ามล้อกันดีกว่า ง่ายไหมล่ะครับ นี่แหละครับรถจักรและขบวนที่ผมนำมาต่อ หลังจากนั้นผมก็ดูอะไรไปเรื่อย แล้วก็บังเอิญเห็นรถจักร QC กำลังจะต่อขบวน แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ